มาเริ่มทำการเตรียมทุกอย่างครับ ตอนนี้ต้องเตรียมกระสุนลูกโม่ไว้ครับ ตอนนี้มีหกนัด ตอนแรกผมเก็บไว้เยอะนะ ตอนนั้นนี่สามนัดตรงนี้ในตู้ประมาณสิบเก้า สองนัดนี่ไงกระสุนปึ๊บกระสุนมีไหมมี โอ้เยอะเลย โอเคหมดยังมีอีกสองนอกมีปั๊บแล้วก็หากระสุนเพิ่มอีกหน่อย อีกสามโอเคสิบเก้าโอเค ครบ สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Mist Survival ใน part ที่อ่าเจ็ดหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ โอเค เดี๋ยว part นี้เราจะไปบุกอ่าโรงแรมกันนะครับผม ซึ่งมันจะมีมีบอสครับตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น ซึ่งเราจะไปปราบมันแล้วก็ไปฟาร์มของตรงนั้นครับผม เพราะว่าจำได้มันจะมีกระเป๋าอยู่หนึ่งใบ แล้วก็มีของเยอะเลยอยู่ในโรงแรม แต่ซึ่งมันไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรครับในการอัปเดตครั้งนี้ นี้ผมได้เตรียมกระสุนปืนอ่ารีวอลเวอร์ไว้ประมาณอ่าสามสิบห้าสิบห้าสิบห้านัดกับในปืนด้วยอีกหกนัดเป็นหกสิบเอ็ดนัดนะครับผมในการไปปราบ mini boss นะครับผมพี่เบิ้มของเราพี่อ้วนของเรานั่นเองโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะเตรียมของไว้พร้อมตอนนี้คือขาดอาหารกับน้ำใช่ไหมเดี๋ยวเตรียมอาหารกับน้ำไว้นี่มีหนึ่งนัดโอเคเตรียมการกินอาหารและน้ำตอนนี้จาก part ที่แล้วเราก็ได้ทำการไป craft รถมานะผมได้รถกระบะมาหนึ่งคัน ซึ่งเอาไว้ขนของได้ดีมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปขนของกันมีมันจะมีอ่าตู้ที่เรายังไม่เอามาด้วยจากอ่าโรงโรงไม้ป่ะตอนนั้นอะจำได้โรงหนึ่งใช่แล้วจะมีเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มจุดใหม่ด้วยว่าจุดตรงไหนว่ามีของใหม่ๆหรือว่าที่ใหม่ๆมาด้วยนี่โอ้แต่กระสุนเยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้สามกองนะเนี่ยคือยิงกันจุจุใจอะบอกเลยมันเลยบอกเลยว่าซอมบี้ก็ซอมบี้ไม่ต้องกลัวเอองั้นเดี๋ยวจะคิดแผนว่าเราจะลองไปบุกลังโจรแคมป์โจรดูแต่ก่อนอื่นขอไปโรงแรมก่อนนะครับผมน่าจะใช้เวลานานอยู่โอเคการเสียเวลาก็จะไปกันเลยนี่ก็เวลาอะไรหรอวะสิบโมงเช้าโอเคเดี๋ยวเราจะเอารถนี้ไปติดกับข้างหลังอ่ารถบ้านไว้ด้านหลังโอเคติดได้ไหมโอเคติดแล้วครับตอนนี้ก็สามารถขนของได้แล้วสบายใจเลยที่คงที่ขนรถก็เตรียมให้พร้อมครับเพราะว่าต้องได้ใช้แน่ๆนี่เข็นรถเตรียมไว้เพื่อรถมันคว่ำเราจะได้สามารถยกได้แต่นี้ชนไปมั่วเลยไปกันเลยว้าวมาถึงแล้วครับตอนนี้จุดที่เราเคยมาที่เราคุ้นเคยและตอนนี้เราก็คุ้นเคยเหมือนเดิมเพราะมีซอมบี้ข้างในหนึ่งตัว ว้าวมาแล้ว มาเลย เอ้ย ตาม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  ด้านหลัง ได้หนึ่งได้หนึ่ง โอ้ยิงยากนะรีวอลเวอร์อ่ะคือมันต้องเล็งอ่ะมันมันรัวไม่ได้เราต้องบริหารกระสุนให้พร้อมให้ดี มียาด้วยโอเคโอเคโอเคซอมบี้ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วหนึ่งตัว สองตัว เออเข้ามา อีกสักนัดอืมโคตรแม่น โอ้ได้กระสุนเพิ่มอีกสองนัดขอบครับ อันนี้ไม่ไม่คุ้มเท่าไหร่ นี่นี่อาหารเต็มเลย เดี๋ยวต้องไปหาตู้มาใส่ให้พร้อมเนี่ย ขออนุญาตเปิดไฟนะครับโอ้โหถ่านก็จะหมด เดี๋ยวดูซอมบี้ก่อนซอมบี้ตรงไหนมีมั่ง เดี๋ยวขอดูข้างบนด้วยว่ามีอะไรไหม อ่าข้างบนนี้มีอะไรไหมครับ ผมจะได้มีของให้นะ เหมือนได้ยินเสียงเท้า อาร์ พี จี ต้องไปเคลียร์ boss fight นะผมเป็นบอสใหญ่ของเราแต่ตอนนี้เรายังไม่เคลียร์ครับตอนนี้เรายังไม่เคลียร์ขอเก็บ แถวๆนี้ก่อนละกันนะครับด้านล่างซอมบี้ เดินบนแสงได้ไง นี่แน่ มาดิเดี๋ยวมาดิ ติดเอาติดติดเข้าไปข้างใน เอาเดินไปไหนอะ ตอนนี้เกราะเราพอไหมวะเราไม่ได้ดู สภาพเกราะเลยโอ้โหโดนทีน่าจะเจ็บหนักเลย มีบ่อพิษตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราผมหาทาง วนดูก่อนนะว่ามีตัวอะไรมั้งแต่ตอนนี้คือต้องเคลียร์ซอมบี้ให้หมดก่อนซึ่งไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ ก็ยิงไปเยอะเลยนะทำไปเล่นไป นี่ไงมีหนึ่งตัว ผมต้องเคลียร์ตัวนี้ให้ได้แล้วซอมบี้ข้างหน้าเต็มเลย ว้าว อ้าวเดินไปไหนอะ มานี่มานี่มานี่ อืมสักทีเฮ้ย เอ้ยโอ้โห โอ้ย ไปไหนแล้วโอ้โหเดินหนีเลย หนีไวจัดตอนนี้โอ้โหผลไม้กล่องโอเค มาดิเข้ามาเข้ามา อืมโอ้โหเข้านัดเข้าที่หัว กระสุนเจาะที่หัว ร้องอดโอย เหมือนอย่างว่าซอมบี้อะ ซอมบี้เยอะมากเลยนะตรงเนี้ยพยายาม save กระสุนไว้ อันนี้ถ้าเคลียร์ก็เคลียร์ได้แหละเดี๋ยวต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อนเพราะว่ามันเยอะเกินไปละ เวลาอะไรครับสิบโมงครึ่งโอเคไหวอยู่ เวลาเต็มพร้อมครับตอนนี้เราจะประหยัดกระสุนปืนกลเอ้ยกระสุนเดินพันเราจะประหยัดกระสุนปืนพวกปืนกลกับลูกซองไว้นะผมว่ายิงต่อกรกับซอมบี้ เฮ้ยบอสซอมบี้แล้วอ้าวเป็นไรเนี่ย แล้วพี่จะจะกระพริบทำไม อืม เฮ้ยแต่อย่างนี้เราไม่ได้ยินเสียงรถชนอะไรนะปกติมันจะมีนะบางที กะว่าจะแลกของซะหน่อย โอเค แต่เราไม่ปืนไฟอะตอนนี้จะได้เหรอวะ มีเสียงตุบๆด้วย มาดิมาดิมาดิ ยิงล่อก่อนเงตราผมขอเคลียร์ซอมบี้ด้านนอกรอบนอกก่อน ไม่โดนด้วย พี่ไปไหนวะนะ อ๋อขึ้นไปทำไมตรงบันไดวะนะ ลงมานั่นแหละลงมา อ้าวเอาตามตามตาม โอ้ยยิงยากจังวะ <laughs> เล็งไม่โดน นั่นแหละเฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ พี่เบิ้มไม่มาใช่ไหมตอนนี้เติมเสือนะ โอเค พี่เบิ้มจ๋า น้องพร้อมแล้วจ้า มาเลยจ้า น้องมาแล้วโว้วหลบ แน่แน่ ยิงไม่โดนละสิ นี่ นี่ นี่นี่ล้มเลย โว้ว เป็นไงจุดบังผมสุดยอดไปหรือเปล่า สองอัดเลยงั้นอะ ปับปับ ยังไงฮะ ว้าวยิงไม่โดนปับ ปับ หนึ่งผมก็ไม่โดนเหมือนกัน โอ้โหกดอะมิโนเต็มเลย ปับปับ ล้มยังฮะ ได้เวลาสลบยัง ได้เวลาสลบหรือยัง อืมยิงไม่โดนเลยเซ่มุมผมมันดีเกินไปอ่ะโทษที โอ้โห โอ้โหควันเต็ม ฟุ้งกระจาย ฟุ้งกระจาย ฟุ้งกระจายเลยสิอือหือแล้วโอ้โหพ่นไม่พักไอตอนพ่นไม่พักผมยิงไม่พักงั้นนี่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  ล้มไปเลยโอ้โหรีโวลเวอร์โคตรแรงคุณผู้ชม แต่ปืนกระสุนไปหน่อยนะที ตายแล้วฮะ รูทไม่ได้เหมือนเดิม หรือว่าต้องใช้มีด ยังไงวะ ทำไมรู้อะไรไม่ได้เลยวะ เออมันบอกรูทน่ะ and and feather body เหมือนต้องการตัวอย่างปะไอเหมือนเข็มอะไรสักอย่างต้องมาดูดอันเนี้ย คือผมรูทอะไรไม่ได้จากมันเลยอะ ยังไม่มีของตกใช่ไหม โอเคถือว่าผมเคลียร์แล้ว เอาการฟาร์มครับ ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ มีล้อไอทีวีด้วยเรามีละเราจะไม่เอา เอ้ยที่ตัดอะไรสักอย่างตัดเหล็กวะ สว่าของเต็มนะ โอเคน่าจะเคลียร์แล้วแต่ว่าอ๋อไปแล้ว ศพมันหายตัวได้แล้ว นี้เราก็จะไปฟาร์มของกันต่อนะครับ แล้วมีกระเป๋าตรงนี้นะ นี่ไงกระเป๋าโอ้อัปเกรดสุดยอด ตอนนี้เราหาของก่อนของเราไม่พอ แต่กระสุนน่าจะพอสำหรับการไปต่อกรกับซอมบี้เอ๊ะไม่ใช่ซอมบี้ดิอ่าแคมป์โจรนะฮะพอได้อยู่พอถูๆไถๆได้อยู่เนี่ย แต่ตอนนี้คือเช็คก่อนว่ามีอะไรไหมที่เรายังไม่ฟาร์ม พี่อ้วกเราไปแล้วหนึ่งเหลือซอมบี้ รอบๆที่ยังไม่เคลียร์บางจุดแต่ของก็ไม่คิดจะมีให้เลยเหรอเฮ้ยแต่มีตู้ให้อยู่หรือเปล่าโอ้โหตู้ก็ไม่ให้เออตู้ก็ไม่ให้อะไรวะ งกจังเลยงั้นหยอดเหรียญ เอาน้ำ น้ำผลไม้แล้วน้ำอัดลมมาหน่อย รู้สึกกระหายน้ำเหลือเกินนะ โอเค ได้มา ปิดไฟก่อนเปลือง ซอมบี้รอบนอกหมดยังวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ มันยิงช้าลูกซองแล้วกันนะเปิดไฟเหรอ เฮ้ยกระเป๋าอีกโอ้โหขอบคุณครับ อุ้ยช่องจะเต็มแล้วอะได้เลยเนี่ยสวยสวยสวย เราก็เติมน้ำมันเข้าไป เพื่อที่จะเปิดระบบไฟฟ้า โอเคสักสามพอ อืมถังน้ำมันมา เปิดเครื่อง โอเค เออไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้นะฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่งในนี้ แต่ว่ามันจะเกิดใหม่นะไอ้ตัวนี้ผมจะไม่ผิด หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เฮ้ยที่บดกาแฟ เนี่ยมันล็อกอ่ะมันต้องใช้คีย์การ์ดอ่า สักอย่างแล้วที่ผมไม่รู้ว่าคีย์การ์ดอยู่ไหน ด้วยปัญหาได้เวลาฟาร์มครับเช็คทุกห้องเลย ห้องนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม กระเป๋าโอเคผมต้องการแค่ตู้ครับตอนนี้ ตู้นี้มีไหมไม่มีไม่มีอะไรเลยโอเคไปต่อครับตอนนี้ ห้องวันนี้ต้องใช้คีย์การ์ดเหมือนกันคีย์การ์ดมาจากไหนวะ เป็นคีย์การ์ดโรงแรมนะครับคีย์การ์ดมาจากไหนไม่รู้ว่าคีย์การ์ดโรงแรมเนี่ย คือมันต้องมีสักที่แหละที่มันเก็บไว้อะ เฮ้ยหรือว่า ห้องห้องเก็บคีย์การ์ดวะ ไม่แน่ใจ อืมแล้วนี่ไงโอ้สวย ที่เก็บของของเราเดี๋ยวมาเนี่ย นี่กระสุนเยอะมาก โอเค ผมจะเอาน้ำไว้สักป๋องหนึ่งกับอาหารหน่อยๆ อันนี้เก็บไว้ ขวานมีแล้วเก็บไว้ โอเคตู้ไว้ข้างนอก เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ต่อ ปุ๊บ ตู้เก็บของของเรา นี่แหละดีกว่าไม่มี ซอมบี้บางส่วนน่าจะเคลียร์แล้วครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไร ผมไม่โดน damage จากซอมบี้นะผมโดนโดน damage จากไอ้เขียวๆเนี่ยโคตรโคตรแรง มีเสียงแบบตุ๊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 บด้วยอ่ะ คือเราต้องมีระเบิดโมโลทอฟครับแต่ตอนนี้เราคือยังไม่ craft เลย มีมันก็มีแหละแต่มันอยู่บ้านลืมมาครับสะเพร่าอีกแล้วฮะ เป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมมากเลย สงสัยต้องไปเช็คสมองสักหน่อยมั้งเนี่ย โอ้ไม่เห็นรูไม่เห็นรูปตัวเองเลย ขวดโอเคไม่มีอะไรเลยห้องนี้ โล่งจริง โล่งเลยครับคุณผู้ชม มีเสียงตุบๆอยู่ตรงนี้ ถามว่าไปได้ไหมมันก็ไปได้แต่มันจะให้ของอะไรแค่นั้นแหละ อืม อู้กระสุนขอบคุณครับมีปืนด้วย โอ้ยกระสุนอือ บ้าไปแล้วครับพี่สุดยอดเลย สิ่งที่ผมต้องการนี่แหละ เจ๊เอซอมบี้ไหมไม่มีโอ้ยนี่แหละสิ่งที่ผมตามหากระสุนเต็มเลยมีถุงมือด้วย แต่ไม่รู้ว่าทำไม อันนี้อะไรอะ ตู้เย็นเหรอ เห็นอะไรไหม ไฟฉายผมก็จะหมดผมขอถ่านหน่อยก็ดีนะ ถ่านผมไม่พออะตอนเนี้ย เออมันตุบๆๆข้างๆผมไม่พักเลย อ่าตอนนี้ไหมไม่มีเก็บไว้ละตอนนี้ไปเคลียร์ ตัวนี้ก็ไปได้ ไม่ได้ คือบางจุดมันต้องใช้คีย์การ์ดเนี่ยแล้วผมไม่รู้ว่าคีย์การ์ดอยู่ตรงไหนด้วยมันต้องมีแหละ มันจะมีจุดที่มีคีย์การ์ดแหละ อ่าฝั่งหลังข้างหลังไปดูข้างหลังใช่ ตามหาหาคีย์การ์ดแต่จุดที่คีย์การ์ดมันจะมีอ่ะที่ผมคิดนะก็คือห้อง ห้องควบคุมใช่แต่ตอนนี้คือห้องควบคุมอ่ะอยู่ตรงไหนถ้าเราหาห้องควบคุมได้มันก็จะเจอคีย์การ์ดได้ง่ายหน่อยเฮ้ยรองเท้าผงซักฟอกเอาไว้ทำดินสอ ทำในนั้นได้แล้ว Molotov ได้ Molotov รองเท้าเราก็มีแล้วไม่ได้อะไรมากมายแต่เก็บไว้หน่อยก็ได้ เดี๋ยวไม่มีโอเคไป มีข้างบนที่ต้องเช็ค ห้องนี้ห้องพยาบาลใช่ไหม นี่ไงพยาบาลเก็บ ของดีเราต้องใช้ถ้าของไม่ดีพี่เก็บไว้เองเถอะแต่ตรงนี้ไหนห้องนี้มีอะไรไหมไม่มีแล้วใช่ไหมนี่ไงเหล้าอาหาร เก็บดอยโอเค เดี๋ยวอย่าพลาดครับอย่าพลาดถ้าพลาดเราไม่มีของใช้อะ เราต้องไปต่อกรกับซอมบี้ กับคนอีก ห้องนี้โอเค ห้องนี้ก็ต้องใช้ Molotov ไปครับ ห้องนี้ไปได้ แต่เรามาฟาร์มแล้วไม่น่าจะมีอะไรฮะ ห้องนี้ได้ไหม ห้องด้านหลังโอเค ห้องด้านหลัง ไม่มีอะไรเลยโล่ง ต่อไปครับ จะมีไหมไม่มีโอเคเปิดไม่มีอะไรเลย โล่งเหมือนกัน นึกว่าจะมีอะไรเก็บไว้ อืมไม่มีคีย์การ์ดเลยเหรอวะ เฮ้ยคีย์การ์ดไม่มีเลย ห้องนี้ไปไม่ได้ เราจะล็อกห้องนี้ไม่ได้เหมือนกัน ห้องนี้เขาได้ ซอมบี้ไหม ไม่มีโอเค ห้องนี้เปิดได้ แต่เหมือนเราจะมาฟาร์มแล้วใช่ไหม เหมือนจะไม่มีอะไร ใช่ห้องนี้ไม่มีอะไรเรามาฟาร์มแล้ว ฉะนั้นเราจะโดดไปฝั่งนู้น เอ๊ะเจ็บ อ่าห้องนี้ไม่มีต่อไปดูห้องนี้ keep out ต้องการพลังงานเหมือนกันว่ะ อืมงั้นก็เติมไปก่อนแล้วกันโอ้โหของเต็มว่ะ อ่าเติมน้ำมัน พอโอเค สองเปอร์เซ็นต์พอแล้วก็เปิดระบบ จัดไป มันมาแล้วก็เช็คว่ามีซอมบี้ไหม off out of survive survive ห้องนี้ อืมเหมือนจะมีพวกถังสีถังอะไรเต็มเลย แต่ตอนนี้ไม่เห็นอ่า มีล้อด้วยไม่เห็นนะคีย์การ์ดเลยตอนนี้เอาง่ายๆเลยเหมือนเราเคลียร์หมดแล้ว โอเคครับถือว่าโล่งปลอดภัยหายห่วง เข้าไปเช็คหน่อยว่ามันมีอะไรไหมครับ โอเคถือว่าปลอดภัยห้องน้ำ ห้องน้ำก็ไม่มีโอเคเคลียร์ ไฟได้ ไหนดูซิว่าโซนไหนมันมีอะไรมั่งอาจจะเอ๋ มีซอมบี้ไหม ไม่ได้ยินเสียงแสดงว่าไม่มีอืมแต่ของใช้ก็เต็มเลยนะเนี่ยไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาเอาใหม่แต่ตอนนี้คือผมอยากได้คีย์การ์ดว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ห้องห้องนี้อ่ะมันเข้าได้ เราต้องยกเก้าอี้ออกโอเค ทำอะไรต้องโดดไปมาไม่เข้าใจ โอ้ยกระปุกยา มีอะไรไหมเนี่ย อ่า open เปิดไฟไม่ได้เอ้าก็เติมพลังงานแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะ อืมตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้เปิดไม่ได้ ใช่คีย์การ์ดเหมือนกัน โอ้คีย์การ์ดอีกอะและคีย์การ์ดมันอยู่ไหนฟะ ซอมบี้หมดยัง คีย์การ์ดเดียวเหรอ โอ้โห คีย์การ์ดมาเลย นี่แหละครับคุณผู้ชมว่าคีย์การ์ดอยู่ตรงไหนผมไม่รู้เลย แต่ก็น่าจะหมดแล้วล่ะโซนนี้ อ๋อไม่มีคีย์การ์ดเลยเหรอวะ คือมันต้องใช้คีย์การ์ด แต่ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคีย์การ์ดอยู่ตรงไหน หรือว่าอยู่ตรงนี้วะ เราหาไม่เจอเองปะอืม ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดี เนี่ย พวกเช็คองเช็คเอาท์เนี่ยมันควรมีคีย์การ์ดไว้ตรงเนี้ย แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับ บัตรพนักงานอะคีย์การ์ดนะไม่มีเหรอ อืม ไม่เห็นวะ ไม่มีเห็นวี่แววเลยเลย ไม่เห็นวี่แววที่จะมีคีย์การ์ดเลยครับคุณผู้ชม เอ้ย มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ามันไม่มีวะถือว่าเคลียร์ไปตรงจุดหนึ่งแล้วครับผม ถ้าเจอคีย์การ์ดเดี๋ยวผมมาลองมาเปิดดูแล้วกันนะฮะ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่ามีตรงไหน โอเค ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คแคมป์โจรที่มันมีรหัสผ่านด้วยว่า ตรงนั้นอ่ะ มันเอาไว้ใส่รหัสตรงไหน อาจจะมีน้องหมาก็ได้ครับผมที่เราตามหาอยู่ตอนนี้ หวังว่าบอสคงไม่เอ้ mini boss พี่อ้วกไม่เกิดอีกนะ ถ้าเกิดนี้ก็น่าจะใช้กระสุนเยอะเหมือนกันพอทวน โอเค สามารถนอนได้สามารถทำอะไรได้หมดเลย โคตรแจ่มเนี่ยครับ สิ่งที่ผมต้องการจากรถกระบะ มันสามารถติดตั้งรถนี้ได้ แล้วสามารถนอนได้ด้วย แล้วก็บรรจุของได้เยอะขึ้นอ่ะ โคตรแรม โอ๊ยแต่ว่ามันมันเอียงตามไม่เอียงตามที่เราคิดวะไปกันต่อครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปแคมป์โจรที่เราเคยไปฟาร์มครั้งแรกดูนะครับ ไปกันเลย อืมลืมมาเช็คของนี่ไง โอ้โห ถ้าไม่เข้ามาเช็คเดี๋ยวไม่รู้ว่ามีอะไรข้างในแน่ๆเกือบพลาดละเซ่แล้วก็ยัดยัดไปเลยแล้วกันครับ กระสุนอู้กระสุนพกขอบคุณครับ แล้วก็ที่ครับแกรเนตโอ้กระสุนลูกซองเพียบ โอเค เอาตัวไปด้วยนี่เวลาขนย้ายของแล้วนะครับ ไปเลย เอาของใส่รถ อืม ยัดเข้าไป ตัวมีประโยชน์ตรงนี้แหละ อืม โอเค ไม่ตรงช่างมัน เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่ ตอนนี้เราไปดูแคมป์โจรเก่าที่เราเคยไปบุกสำเร็จก่อน มันเรียกว่าสำเร็จได้ไหมก็คือ หลังจากที่เราตายไปรอบนึงแล้วมันก็บั๊กแบบโจรก็เหลือแค่คนเดียว นั่นคือพี่โร่ของเรา ซึ่งอภิมหาโคตรถึกเลยครับ ต้องใช้อะไรเจาะหลังแล้วมันก็ไปยิงข้างหลังเขาถึงจะล้มนะฮะว้าวเบรกครับเบรกอย่าล้นลมอย่าล้นลมอย่างนี้หาคีย์การ์ดไม่เจอนะครับ ก็ต้องเสือกสนทางการตามหากันใหม่เลย เหมือนคีย์การ์ดมันจะเปลี่ยนพื้นที่นะ อันหนึ่งอะ คีย์การ์ดอ่าคีย์การ์ดเปิด ตู้ คอนเทนเนอร์ไอ ช่วงแรกที่เรา ก่อนอัปเดตอะ โอเค ทำการ save ครับแต่เกาะมันจะพอเปล่าวะ ต้องเคลียร์ตัว sniper ข้างบนก่อน ถ้าจะเล่นจริงๆนะ คือหาไม่เจอเลย มันมีกรงอะไรหรือเปล่าวะมันมีรหัสวะผมไม่เข้าใจวะ save ไปละเดี๋ยวขออนุญาตย่องไปดูก่อนนะว่ามันมีอะไร มันต้องมีของดีแล้วแล้วมันก็จะมีสุนัขของเราเปล่าวะมันมันมันมีรหัสอะผมจำไม่ได้ว่ามันต้องเปิดตรงไหนอะทำไมผมไม่เห็นพล snipe เลยวะอยู่ไหนวะ ไม่เห็นแบบจริงจังอยู่ไหนวะ ก่อผมยังไม่พออยู่ไม่มีตัวโล่อะผมกล้าบูเลยนะเอาจริงนะอุ้ย กูส่องส่อง snipe มาแล้วอุ้ย โอ้โหครึ่งหลอด จะบ้า เห็นแต่เลเซอร์มาเออเอ้า what ความไม่นี่มันอะไรกันร่วงรุย กลับมาแล้ว อยู่ไหนวะ sniper ไม่เห็นตัวเลยอะเล็งแม่นอย่างวะสองนัดผมตายอะคุณผู้ชม กรอบผมหายเหรอ แรงอย่างวะโอ้โหไม่แปลกใจเลยมันกูตาย <laughs> หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่เดี๋ยวครับ ยิงทีเดียวผมก็ร่วงแล้ว ไม่ไหวครับผู้ชม โดนสองทีน็อกเลยอะ sniper เข้าลำตัวจะรั่ว ไปดีกว่าครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเหมือนผมเห็นกรงปะ ใช่กรงปะใช่กรงปะโหว่าใช่คุณผู้ชม น้องหมาของเราแล้วจะหลบ sniper ไงก่อน save เลยคือไม่เห็นตัว sniper อะตายเถอะแล้วใครจะไปยิงได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอกลงเหรอส่องตายไหมเนี่ยอย่าเพิ่งแป๊บนึงขอนอนก่อน อ่า มันนอนได้นะที่จริง เฮ้ยไม่นอนไม่ได้อะ แย่แล้วครับผู้ชม ผมนอนไม่ได้ เอาไงดีวะ หลังคา ช่วยคุณได้ จะโดน sniper สอยตายก็วันนี้แหละเฮ้ย ปีนก่อนฝนตกหรืออะไรเนี่ยเฮ้ยมันจะนอนได้โอเคอ๋อฝนตกเฉยๆเฮ้ยทำไมฝนตกเหมือนหมอกลงวะเออ โอ้โหบ่ายสองละ เอาเลยไหม แล้วไม่เห็น sniper เลยอะคือผมต้องส่องดีนะไม่งั้นโดน sniper สอยหัวแตกแน่ๆอ๋อใช่อย่างที่ผมคิดเถอะ นั่นไงโอ้ยโล่จริงด้วยอือหือเอาแล้วไง